ก็กดเข้า Dragon City มาเลยครับ นี่ก็ปิดไปนะ โอเค ก็จะได้มาเลยครับ นี่ครับ ผลไม้ก็ได้มา อันนี้ถึงเราไม่ได้ตั้งมันก็จะได้ ยี่สิบห้า นะครับ โอเคครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับ สวัสดีครับ